สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ NANOTECH Technology นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในส่วนของตัวแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับที่อยู่บน macOS นะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็จะมาช่วยเรา ในการ uninstall ในส่วนของแอปพลิเคชันบน Mac นะครับ เพื่อ ให้หมดจดไปจากเครื่องของเรา แล้วก็ไม่ค้างพวกไฟล์ temp หรือว่าไฟล์ cache อะไรต่างๆนะครับเรียกคืน พื้นที่ของเราให้กลับมาได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับเรา ไปลบ พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ บนนี้นะครับอย่างเช่นผมจะลบแอปนี้นะก็คลิกขวาแล้วก็ move to transfer อย่างเงี้ยนะครับ มันจะ ทำให้พวกไฟล์ cache อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะยังคงอยู่นะครับ มันก็จะยังแบบทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยนะครับมันเสียไปโดยที่ไม่ได้เอามาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะสอนวิธีในการเคลียร์ให้มันแบบหมดจดทำยังไงนะครับ ด้วย โปรแกรมที่ชื่อว่า AppCleaner นะครับ ซึ่งเป็น ตัวฟรีนะครับ แล้วก็ ใช้ดีมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ย น่าจะรู้จักนะครับ เพราะงั้นถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Free Mac Soft นะครับ ก็จะได้ เว็บนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นน่ะก็คือ Free Mac Soft เนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนที่ผลิตหรือว่าพัฒนา ไอ้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้เราคลิกมาที่ AppCleaner นะครับ แล้วนะครับมาเลือกที่เวอร์ชันของตัวเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมใช้เป็นในส่วนของตัว Monterey Mac OS นะครับ ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าของตัวเองนี่เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ให้มาที่ตรงโลโก้ Apple นะครับ แล้วก็ About this นะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดให้ตรงนะครับอย่างตัวนี้ผมใช้เป็น Monterey นะครับ แล้วก็จะ ดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ จากนั้นให้เซฟนะครับ โอเคนะครับ พอ มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามา คลิกในส่วนของ Show in Finder นะครับ จากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะได้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มานะครับ ให้เราลากมาที่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ให้เราไปที่ Launchpad นะครับ แล้วจากนั้นเลื่อนดูนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Cleaner โผล่มานะครับ ก็ให้เรา จิ้มเข้าไปที่ AppCleaner นะครับ จากนั้นก็ กด Open นะครับ โดยตัวระบบนะครับเขาก็จะถามว่า ตัวแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาตัวนี้ คุณมั่นใจใช่ไหมที่จะเปิดมันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็มั่นใจ ผมก็กด Open ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา นะครับมาคลิก ตรงไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกดูนะครับว่า เราอยากจะ uninstall ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวไหนออกจากเครื่องนะครับ ในตัวอย่างนะครับผมก็จะถอนในส่วนของตัว Docker นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ผมจบแล้วไม่ได้ใช้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับ พอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว pop up นะครับเด้งขึ้นมาว่า ไฟล์ของตัว Docker application ตัวนี้เนี่ยมีไฟล์อะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ มันก็จะไป search มานะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ จะกด remove นะครับ จากนั้นก็คือป้อนรหัสเพื่อ confirm นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับง่ายมากๆนะครับ เราไม่ต้องแบบ ไปตามลบเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เขาก็จะเป็นคนแบบ ทำหน้าที่ในการไป search ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับตัวแอปพลิเคชันนั้นๆ แล้วก็ทำการ delete ออกไป เราก็จะได้พื้นที่ กลับคืนมาจริงๆนะครับ สำหรับในส่วนของตัว AppCleaner นะครับ ก็มีการใช้งานง่ายๆเพียงเท่านี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปออกมาทุกๆไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับ อัปเดตอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับที่เกี่ยวกับการใช้งาน พวกแอปพลิเคชันของ macOS หรือว่าทางฝั่ง Windows หรือว่าในอนาคตอาจจะเป็นทางฝั่ง Linux ด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามแล้วก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ